เกิดเป็นอัณฑชะ ที่เกิดเป็นสังเสทชะ ที่เกิดเป็นโอปปาติกา จงมารับเอากุศลผลบุญ ให้ทวนทั่วทุกตัวสัตว์เทิน สาธุ นิมนต์รับในกราพระ ดีจักหน่อย พร้อมเพียงกราบ กราบ กราบ กราบระลึกถึงครูบาอาจารย์ครั้งหนึ่งกราบ กราบพระเถระครั้งหนึ่งกราบ ญาติโยมครับคณะสงฆ์สามครั้งกราบ กราบ กราบ แล้วก็นิมนต์ครับเจริญพรมาเบพักทำธุระส่วนตัวเข้าห้องน้ำก่อนที่เราจะได้ สวดมนต์ทำวัดเย็นนะจะใช้เวลาช่วง ทำวัดเย็นยาวจนถึงฟังธรรม ก็จะใช้เวลานานพอสมควรก็จะได้ให้ เรามีเวลาไปทำธุระเข้าห้องน้ำ เข้าห้องน้ำกินกาแฟ อะไรก็ ไปดูมีอะไร ก็ อนุโมทนากับเจ้าภาพเนี่ยบัวหิมะ ลองกบเคี้ยว ปนะเอ้ย ปนมัดเพิ่นว่า ปนมัดพระยุคใหม่ยุคไอที ก็บรรเทานะครับแค่บรรเทา เราก็ บรรเทาเราไม่ได้เจตนาที่จะฉันให้อิ่ม ให้อิ่มท้องไม่ได้ฉันได้ไม่ได้ฉันเพราะความอยาก แต่ก็เพื่อระงับ บรรเทาความหิวกระหาย สำหรับผู้ยังใหม่ยังอ่อนก็ ในอินทรีย์ก็ช่วยนะครับไม่ให้ร่างกายนั้นทรมาน จนเกินไป มันทรมานหลายมันก็สิฟุ้งซ่าน ในสมัยหนึ่งพระพุทธเจ้าท่านคุยกับพระโสนะนะ โสนะเออความเพียรที่ปรารภจัดเกินไป